เดี๋ยวนะอะไรมันสั่นกิ้งกิ้งจริงบนหัวกาน้ำชากาน้ำชาไม่ทำบนหัวเพิ่งเล่นตั้งนานกูเพิ่งเห็นก็หาตึงๆหน่อยได้ปะ มาหาหน่อยได้ปะ แต่มาหาหน่อยได้ปะ อุ้ยเชี่ยแม่งมาจริงแม่งมาจริงแม่งมาจริงเออ เอ๊ะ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  เฮ้ยเฮียแม่งมาจริงเออพี่ชายเอาจริง พี่ชายเอาจริง ทำไมฮันสมัยนี้มันโหดจังเลย มันโหดหรือกาก ฮันโหดกับกูกากนี่ มันคนละความหมายกันโดยสิ้นเชิงเลยนะไม่ใช่เส้นบางๆขั้นอยู่อะเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยอะตอนเนี้ยขั้นอยู่อะให้ตายเถอะ อย่าทำหนูนะ เฮ้ย อ้าวพี่ชาย ผมไปแล้วนะพี่ผมไม่อยู่แล้วนะพี่ โอเคอย่างนั้นกูก็ได้ไปสู่สุคติกับเขา ขอหันตึงๆหน่อยครับขอหันตึงๆเอาแบบ อยากโดนเทเลอร์สักทีสองทีอ่ะ นี่หันตึงๆหน่อยโอ้เฮ้ยเฮียเจ็ดแม่เอาผมเดินไม่ติดเอ้า What the fuck ผมเดินกดไม่ติดเกิดเฮียอะไรขึ้นเมื่อกี้ กูกูกากา ก็มาเลยครับ พี่ตึงจริงเปล่า อยากได้แบบตึงๆตึงเปี้ยตึงเปี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดเฮียอะไรขึ้นเมื่อกี้ เย้ ไปละกู เมียว เมียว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  อาจจะประฮึบยา เฮ้ยมาดิมาดิบิ๊กมาดิ ปอดอยู่ บอกให้กูด้วยได้โปรด โอ้ให้ตาย หนูโดนตีก่อนค่อยดึงพี่ได้ไหมแม่มึงโอ้ยสักตัวเลยเหรอขอตัวตึงๆอ่ะ โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งตึงจริง ผมขอโทษกับพี่ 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 พี่จะไม่ตีผมจริงเหรอ เออไปละกู เอ้ยกูจะเดินติดไปไหนเนี่ย โอ้ปริประปริประโอ้โนโอ้แมน แมว ไปแล้วกู วู้วู้วู้ ลูกา เฮ้ยช็อตกีมัน สวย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  ไอ้ แอะแอะ แอะพระเจ้าปรึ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  แอะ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  แอะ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  สมปากพรกูไม่นะสมปากสมพรปากสมปากพร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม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 มึงเล่นเฟดกูทำไมกูทำเครื่องมึงสอนแล้วมึงเล่นเฟดกูเนี่ย โอ้โหโอ้โห เอาเจะเดินติดเอาหันก็ติดกูก็ติดเอาเหี้ยละ กูกากะ กูกากะ ไอ้ยะไอ้ยะปะเฮ้ย เพื่อนมันติด เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย Help me อ้าว อ้าว กูไปละกูไม่อยู่ละอ้าวไล่ไฟวิวลั่นด้วยเอ้ยมันอาจจะเอากูนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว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  ไปละกู คาบุย เฮ้ยมึงมาจริงเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าไปละกู เฮ้ยเดี๋ยวมันกลางโลกเฮ้ยเดี๋ยวมันกลางอ้าวชิบหายแล้วลูก้าลูก้า ลูก้า ลูก้า โอ้โอ้โอ้พี่ชายติดลูปไม่นะ เจอนักจิตลูกเลยหนู โอ้มันเห็นโอ้แย่แล้ว อ๋อมันติดอีหนูโอ้โอ้